ชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงชะตาของท่านเนี่ยได้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพที่10ตั้งแต่2ตุลาไปถึง23ธันวาอันนี้คือจังหวะที่1นะครับ แล้วก็จังหวะที่2คือพฤษภาปีหน้าจนถึงตุลาปีหน้านะครับพฤหัสมหาอุดในรอบ12ปีในจุดการงาน แต่ต้องบอกว่าในด้านของการงานเนี่ยนะครับ พฤหัสเนี่ยนะครับ ยังหม่นนะครับจะมีผลอย่างไร นะครับกับดวงชะตาของท่านนะครับตั้งแต่24เนี่ย ตุลาไปจนถึง7พฤศจิกายนนะครับ คืออิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยให้แรงบวกแน่นอนนะครับแต่พอเดินมนมันหมายถึงการหยุดนิ่งนะครับ คุณต้องทำใจให้นิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมเจาะไปในเรื่องของการงานคุณจะเริ่มเห็นโอกาสทางอาชีพใหญ่เช่นการเลื่อนตำแหน่งงานใหม่ที่มีเกียรติถูกเชิญไปพูดหรือสอนหรือได้โอกาสดีๆทางการงานโปรเจกต์เก่าที่เคยถูกพักจะเริ่มมีการพูดอีกครั้งหรือผู้ใหญ่หัวหน้าเริ่มมองเห็น ศักยภาพของคุณแม้เขายังไม่พูดออกมาตรงๆอาจจะถูกดึงเข้าร่วมทีมบริหารงานระดับองค์กรงานที่มีภาพลักษณ์ต่อสังคมคือพฤหัสคือการขยายตัว ใครที่เคย ทำอะไรอยู่แล้วมันดีมันจะเริ่มเห็นผลภายในธันวานี้แต่ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับสื่อการตลาดที่ปรึกษาแพทย์ครูนักพูดโค้ชจะเด่นมากหากเป็นเจ้าของกิจการมีแนวโน้มได้ลูกค้ารายใหญ่หรือขยายสู่ตลาดใหม่ แต่การเดินบนเนี่ยอย่าเร่งแสดงให้ทำด้วยใจนิ่งผลจะปรากฏ เพราะนั้นนะครับในด้านของการเงินเนี่ยนะครับ คือราศีตุลเนี่ยนะครับช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเยอะแต่พอประมาณวันที่26ตุลาคมเป็นต้นไป26ตุลาเนี่ย ในเวลา 8:39 เนี่ยนะฮะดาวอังคารเนี่ยนะครับจะยกเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แข็งแกร่งนะครับไปจนถึงประมาณ6ธันวาคม เพราะนั้นแล้วเนี่ยช่วงตั้งแต่26ตุลาจนถึง6ธันวาเนี่ยบางคนได้เงินก้อนโต บางคนรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้บางคนพบรักเจอคู่บางคนได้ partner ได้หุ้นส่วนบางคนได้เงินจากเพศตรงข้าม บางคนจะเกิดโอกาสดีๆทางการเงินเกิดขึ้นในดวงชะตาแต่ใครรอหยิบรอกู้ยืมรอเป็นหนี้ นะครับก็จะได้นะใครดำเนินการทางการเงินใดๆเนี่ย สำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับเพราะดาวการเงินนั้นโคจรโดดเด่น ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ ดาวอาทิตย์ก็ทับดวงอยู่บางคนได้เดินทางไกลในช่วงนี้ นะครับบางท่านเนี่ยนะครับจะถูกหวยมีโชคฟุกเกิดขึ้นได้ด้วย คือชาวราศีตุลเนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้นะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งการขยายพักองศาในมันกำลังจะแบบมนแล้วก็ไปพักองศาในเรือนการงานเนี่ย ช่วงนี้ให้ทบทวนวิธีการทำงานวิมังสางาน นะฮะไตร่ตรอง ต่างๆให้รอบคอบจะดีมากเป็นช่วงที่เหมาะทบทวนโครงการโปรเจกต์วิธีการทำงานมุมมองต่องานต่ออาชีพที่คุณทำคุณจะเห็นโอกาสดีๆได้ง่ายเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสหรือครูเนี่ยหยุดนิ่งนะครับเพราะนั้นในด้านของการเงินเนี่ยการลงทุนระยะยาวซื้อทรัพย์สินเพื่ออนาคตจะดีมากในช่วงนี้แต่ต้องวางแผนแบบละเอียด ในช่วงเวลานี้บางคนอาจจะได้โบนัสรางวัลหรือเงินจากผลงานเก่า รายได้จะค่อยๆขยับขึ้นนะฮะจากงานที่คุณใช้ทักษะจริงคุณเกิดราศีตุลเนี่ยนะครับใครที่โสดก็จะมีโอกาสพบรักนะก่อนปลายปีเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวคู่รักคนรักจะโคจรแข็งแกร่งในรอบปี หากมีปัญหาในความสัมพันธ์ใดๆถ้าใช่ มันจะคุยกันเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ถ้าใครที่ เป็นคู่บุญจะยกสถานะสูงขึ้นเหมือนมีแรงสนับสนุน เพราะนั้นนะครับในด้านของจิตใจจิตใจคุณจะนิ่ง แต่มั่นใจ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าชื่อเสียงจริงไม่ได้เกิดจากการสร้างภาพแต่จะเกิดจากพลังภายใน คุณจะเริ่มได้แรงบันดาลใจใหม่ในการใช้เสียงใช้ความรู้หรือสร้างประโยชน์ให้โลก คุณเกิดราศีตุลเนี่ยนะครับ พยายามสร้างเครือข่ายมันเป็นช่วงที่เหมาะทบทวนเครือข่ายด้วยเพราะว่าดาว พฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัสชาแปลว่าเพื่อนฝูงมิตรสหายเครือข่ายสังคม เป็นมหาอุดเครือข่ายดีๆเนี่ยนะครับพยายาม ทำให้แนบแน่นแน่นแฟ้นเข้าไว้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราในอนาคต มันบอกว่าให้คุณพยายามทบทวนเครือข่ายทบทวนมิตรสหายคนไหนไม่ดีก็ต้องห่างๆเข้าไว้ นะฮะเพราะว่า คนที่คุณคุยบ่อยๆเนี่ยคนที่คุณพูดด้วยบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิต คุณไปสู่สิ่งที่ดีงามกับสิ่งที่แย่ลงได้ นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ต้องเลือกให้ดี ช่วงเวลานี้การใช้พลังงานช่วงพฤหัสมนต์ ผมแนะนำแนวทางแบบนี้หนึ่งอย่าเร่งผลลัพธ์ให้เตรียมตัวราวกับโอกาสใหญ่กำลังมา สองปรับวิธีพูดเขียนสื่อสาร ให้มีพลังบวกเพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนที่3นะครับ3สร้างวินัยในชีวิตประจำวันเช่นออกกำลังกายนอนตรงเวลาเพราะดาวพฤหัสควบเรือน6ด้วย4ให้คุณขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในงานนะครับเสริมพลังบุญในภพที่10เพื่อวันพฤหัสให้ใส่เสื้อสีเหลืองอ่อนฟ้าอ่อนแล้วกล่าวคำว่านะโมพุทธายะนะฮะปัญญาเกิด3รอบนั้นราศีตุลเนี่ยนะครับจากวาสนาเนี่ยนะฮะจากต่ำจะสูงขึ้นพฤหัสอยู่จุดนี้ นะครับไปจนถึง23ธันวาคม ฉะนั้นไปทำอะไรที่ไม่เคยทำก็ไปทำไปเรียนรู้อะไรที่ไม่เคยเรียนรู้ก็ไปเรียนแล้วจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนฉะนั้นไปทบทวนวิธีการทำงานงานที่ทำอยู่มันใช่ไหม มันใช่สิ่งที่เรารักจริงไหมมันใช่เป้าหมายชีวิตจริงไหมนะครับช่วงนี้ราศีตุลนี่คือจังหวะที่ฟ้าเตรียมให้คุณขึ้นเวทีใหญ่ของชีวิตพฤหัสมหาอุดในภพที่10คือดาวแห่งเกียรติยศกำลังหันแสงเข้ามาหาคุณแต่เพราะเขาหยุดชั่วคราวฟ้าจึงให้เวลาคุณซ้อมบทให้ดีที่สุดฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ทบทวนวิมังสาสิ่งที่ทำอยู่แล้วคุณจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอน เพราะนั้นช่วงที่ดาวการเงินกำลังจะเดินเป็นเกษตรเนี่ยใครที่เป็นนักค้าแม่ค้าแม่ขายก็เตรียมตัวรับเช่นวางแผนการตลาดหาสินค้าตัวใหม่อย่างเงี้ยเพื่อรับแรงเวลาเตรียมตัวเวลาดูดวงเป็นคนดูดวงเป็นจะต้องแบบเตรียมตัวรับพลังดาวไม่ใช่บ่นบอกว่าไหนบอกจะดีไม่ดีอีกแล้วเหมือนคุณสาปตัวเอง คือดาวสหัชชะเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่เนี่ยต้องระวังคำพูดให้มาก สิ่งที่คุณสื่อสารต่อโลกอ่ะต่อคนอื่นบางทีมันสาปตัวเองอันนั้นนะฮะสิ่งใดๆในช่วงนี้ ที่เข้ามาในชีวิตแม้จะเรื่องเล็กน้อยพยายามขอบคุณเพื่อขยายพลังของดาวพฤหัสที่โคจรในจุดกลางฟ้าอยู่บนศีรษะของคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีครับมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเธอบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุรุ่นนี้นะครับแล้วตั้งเจตนาแบบที่ผมได้แนะนำเธอไม่ได้ขอพรด้วยความกลัวแต่เธอพูดกับพระองค์ว่าขอบคุณจักรวาลที่เงินล้านของฉันมาถึงแล้วนะครับภายใน7วันเนี่ยนะครับเธอถูกหวยและปิดดีลงานนะฮะมีคนโอนเงินเข้าบัญชีนะฮะเกินล้าน และเธอบอกผมว่า อาจารย์ครับมันเหมือนชีวิตเปลี่ยนคลื่นไปเลย นะครับอีกคนเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกว่าสวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุมามีโชค 900,000 บาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ 100,000 บาท นะครับเนี่ย อีกคนเนี่ยเขาบอกว่าได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะ เนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นประสบการณ์นะท่านที่ได้สัมผัสนะครับจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุนะถูกปลุกเสกในช่วงเวลาที่พระจันทร์สะท้อนพลังเต็มที่สุดของรอบปี พลังนั้นจะทำให้พระทุกองค์นะฮะดูดซับคลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงเอาไว้นะครับนี่คือช่วงเวลาที่พลังของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวทำให้ผู้บูชาสามารถปรับคลื่นพลังของตัวเองให้ตรงกับคลื่นแห่งความสำเร็จได้เร็วที่สุด เพราะนั้น ดร.โจ ดิเพนซ่าเคยพูดไว้ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณสนามพลังรอบตัวของคุณก็จะเปลี่ยนทั้งหมด เพราะนั้น ในคืนในการปลุกเสกเนี่ยคลื่นสนามแม่เหล็กของพระจันทร์ได้หลอมรวมเข้ากับพลังจิตนะของครูบาอาจารย์ผู้ปลุกเสก เพราะว่าผมได้นำ น้ำเนี่ยนะครับไปอาบแสงพระจันทร์เพ็ญ นะครับในคืนปูและนมีนะครับแล้วก็เอาพระเนี่ยแช่นะครับแล้วให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกทีละองค์ทีละองค์ด้วยจิตที่นิ่งลึกนะทำให้พลังงาน ที่สะสมมาหลายภพหลายชาติไหลลงไปในเครื่องรางนี้ ฉะนั้นนะครับ คนที่บูชาพระรุ่นนี้ ให้บูชาเหมือนการเติมพลังเหมือนการขยายตัว ก็จะย่อมเกิดสิ่งที่ดีก็จะเปิดชีวิตใหม่ๆเปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนอย่าบูชาเพราะกลัวอย่าขอเพราะขาด แต่ให้ตั้งจิตว่าฉันคือผู้มีแล้ว จับเครื่องรางไว้ในมือหลับตาแล้วพูดในใจว่าฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่งฉันคือความโชคดีที่โลกต้องจดจำในแนวเนี้ย นี่คือคลื่นพลังเดียวนะฮะที่นักประสาทวิทยาและ นักครูผู้เปลี่ยนพลังงานจิตวิญญาณเขาสอน ให้สร้างจากปลายทางให้จิตคุณสั่นเหมือนมันมีอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็จะเชื่อมพลังงาน กับความสำเร็จได้ฉะนั้นตอนคุณสวมเครื่องรางอย่าขอพรด้วยความกลัวขอพรด้วยความขอบคุณเพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำพูดจักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกถ้าคุณรู้สึกเต็มรู้สึกมั่งคั่งจักรวาลจะส่งสัญญาณที่ตรงกับความรู้สึกนั้นกลับมาและนั่นคือเหตุผลทำไมบางคนบูชาแล้วถูกหวยเป็นล้าน ได้งานใหญ่นะครับได้เงินหลายแสนนะได้โอกาสที่รอคอยมานานเช้าให้คุณแตะเครื่องรางเบาๆแล้วพูดในใจว่าวันนี้ฉันคือพลังแห่งปาฏิหาริย์ก่อนนอนวางเครื่องรางใกล้หัวใจก็ได้นะครับแล้วจินตนาการว่าเงินทองไหล เข้ามาตลอดหรือหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะฮะเห็นภาพบัญชีมียอดเพิ่มเห็นคนโอนเห็นโอกาสเข้ามาแล้วหลับไปพร้อมรอยยิ้มของคนที่สำเร็จแล้ว อย่าบูชาด้วยความขาดเมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับให้บูชาในลักษณะนี้นี่คือเคล็ดลับของคนสำเร็จฉะนั้นพระปุรณมีเปิดโลกธาตุรุ่นนี้นะครับสร้างมีจำนวนจำกัดเหลือเพียงไม่กี่องค์ นะครับก็ทักเข้าหาแอดมินเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้เครื่องราง ที่ไม่ใช่แค่เครื่องรางทั่วไปแต่อยากได้คลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตกำลังจะหาใครที่กำลังคิดหาวิธีอยากจะเปิดชีวิตใหม่ๆทั้งด้านการเงินการงานความรักเอาเครื่องรางรุ่นนี้ ไปเป็นแรงส่งเอาไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดี